ปราง กัญญ์ณรัณออกมาปาเซ็ตกล้องฟิล์มด้านชาวเน็ตแห่แซวสนั่นไอจีแถมพร้อมใจกันเดา ตากล้องคือคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตเนื้อหอมสุดๆสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างปราง กัญญ์ณรัณหรือหลายๆคนรู้จักในนามเลดี้ปรางที่แฟนๆต่างรอลุ้นสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จิ้นกับหนุ่มโอบ นิธิเนื่องจากทั้งคู่ได้ออกมายอมรับแล้วว่าสนิทกันมากขึ้นจะเป็นยังไงต่อก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อีกทั้งยังไปเที่ยวทริปทะเลภูเก็ตด้วยกันอีกด้วย ทำเอาแฟนๆเฝ้าจับตารอเชียร์กันอย่างมากเลยทีเดียว เลดี้ปรางโดนแซวจนเสียอาการ ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาปาเซตภาพกล้องฟิล์มลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวขณะไปเดินเล่นที่เยาวราช ซึ่งเป็นภาพฟิล์มที่ดูนัวเหมาะกับเธอเป็นที่สุด แถมยังส่งยิ้มหวานๆให้คนหลังกล้องอีกด้วย งานนี้ทำเอาคนสนิทของปรางได้เข้ามาแซวเอาไว้ว่าทำไมไปเยาวราชกับเราไม่เห็นยิ้มแบบนี้ให้บ้างอ่ะ ด้านปรางตอบกลับไปว่าแม่ รวมไปถึงแฟนๆถึงกับแห่คอมเมนต์แซวกันสนั่นไอจี อาทิ กล้องฟิล์มใครนะ วาสนาพี่โอบโจบก อันนี้ยิ้มให้กล้องหรือคนหลังกล้องคซิดสอสอ ตากล้องงานดีเกิน ไม่รู้ว่านางแบบสวยหรือนางแบบยิ้มให้ตากล้อง ตากล้องรูปถ่ายดีนะ กล้องฟิล์มรัวๆเลยนะ ใครถ่ายละนะเป็นต้น